สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Hom Kham เอ่อจะไป เที่ยว เอ่อ เที่ยวกิน Sushi ร้านญี่ปุ่นนะคะในใน ยู เอส เอ นี้นะคะก็เอ่อมีเพื่อนของแฟนหอมนะคะก็จะเอ่อเขาชวนว่าเออแฟนมาถึงหรือยังมาถึงแล้วถ้ามาถึงก็พามาเที่ยวที่ร้านบ้างเอ่อเขาเป็นเชฟนะคะเขาเป็นเชฟเอ่อทำ Sushi เอ่อร้านญี่ปุ่นนะคะเขาทำมานานแล้วก็เอ่อพามาเที่ยวบ้างแล้วก็มาชิมเอ่อฝีมือเขาบ้างนะเขาทำ Sushi เนาะที่ร้าน Sushi นะคะก็ ไกลไหมอะเราออกมา
ยี่สิบนาที
ยี่สิบ ยี่สิบนาทีนะคะออกจากที่อพาร์ตเมนต์มานะคะก็ไปที่ร้านนะคะ ตอนนี้ก็อยู่บนรถอยู่นะคะ ยังไม่ถึงร้านค่ะ วันนี้ฟ้ามืดนิดนึงเนาะ เหมือนเหมือนฝนจะตกนะคะ ที่อเมริกาก็มีรอยอยู่นะคะ <laughs> เออมีภูเขาอยู่นะคะ
บนเขา
<laughs> นึกว่าจะเป็นตึกหมดนะคะอันนี้ นี่ต้นไม้ก็มีเยอะแยะนะคะเป็นภูเขา ค่ะตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะร้าน Sushi นะคะ นะคะเราจะมานั่งร้านนี้ร้านนี้นะคะ
ဟာ
ฮะ
နာရဲဆိုတော့အေးစစ်စစ်နာ
นะคะเชฟคนนี้ก็จะเป็นเพื่อนของแฟนนะคะ
ဝဲရနော်တိတ်မဝဲပါဘူးမင်းအလေးသားဆိုတော့
ဝေးတယ်
နိုင်ဝဲလို့ဆိုနိုင်ဝဲလောက်ပဲနော်
သုံးဆယ်သုံးဆယ်မိနစ်
ဟမ်
เอ่อร้าน Sushi นี้นะคะไม่มีไม่มีเมนูให้นะคะตอนนี้นะคะ
ဒီ YouTube လောက်တယ်
ก็เลยเอ่อต้องต้องสแกนเอานะคะสแกนแล้วก็แล้วก็เราสั่งสั่งในในออนไลน์เอานะคะนี่นะคะหอมจะให้รู้นะคะเราต้องสแกนสแกนสั่งเมนูเอานะต้องสแกนตรงนี้ถึงจะสั่งเมนูได้นะคะ
YouTube
အမေရိကန်မှာ ကျွန်မ ဆင်းလာ တာ
นี่นะคะก็ จะสั่งเมนูสองอย่างนะคะจะสั่งไฮโยกับเอ่อ rock and roll นะคะก็จะสั่งสองเมนูนะคะ
ไม่อย่าง
ข้างในฮะ
นี่อย่าง
อ๋ออ๋ออีกอย่างหนึ่งคิมคิมจี
ยังไม่มา
คิมจีข้าวซอยใช่ไหมคิมจี noodles นะคะ หวานอยู่ก่อน
หวานมาก
อร่อยมาก <laughs> คำใหญ่อยู่เนี่ย
Sushi
อะไรเป็นทั้งขิง หือ ขิงเหรอ อ๋อ อืม สุดยอดนะคะอร่อยเนาะ
วาซาบิกินไหมนี่
ฮะ
กินไหมวาซาบิ
นี่ไม่กิน อันนี้มัน มันผัดผัดแล้วก็เผ็ด รู้อยู่ เคยกินอยู่ อันนี้มันเผ็ด ปลาแซลมอน ใจไหม
ใช่
เนี่ย ปลาแซลมอนจ้ะ
သူ က
อืม นุ่มแล้วก็อร่อยนะคะ
နေ ဘူးကျွန်မနေရဲလောက်တယ်
อืม
နေဘူးကျွန်မနေရဲလောက်တယ် Sushi က Sushi ကနေရက်ခွဲ
อ๋อ
တိတ်ခွဲရနော်
ဆိုတော့အကလို့တားတယ်နေဘူးကျော်လည်းတားတယ် Sushi လည်းတားတယ်
อืม
ဘာလို့လဲ
ဟမ်
ဘာလို့လဲ
သူကလောက်လောက်လူမျိုးတွေ
อืม
อร่อยไหม
อร่อย สุดยอด
တော့ဒါ rock and roll လို့ခေါ်တယ်
อ๋อ
မိုင်ရှယ်ရီကြီးပဲ
Yeah.
အဲဟိုမှာ
Thank you.
Thank you. เลย
หืม
အဆက်
ไม่ดู
အဆက်နားလဲဆိုတော့အဆက်ခေါ်လာမင်းမိသားစုကခေါ်လာဒီတဘာနားတယ်
พี่ พี่เชฟเขาบอกว่า อยู่ในโคหนึ่งอาทิตย์ใช่ไหมคะ อยู่ในโคสองวัน เอ่อ แล้วก็มาอยู่ที่กองเตอร์สองวัน สลับกันทำแบบนี้นะคะ ก็เลยทำเป็นหมดแบบเนี้ยนะ พี่เขามาทำนานแล้ว ทำที่ร้านนี้นะคะ
ဒီနေ့ကနေနေမနာတော့ဘူးလား
ဟမ်
ဒီနေ့ကနေနေမနာတော့ဘူးလား
နောက်ပတ်နောက်ပတ်နိုင်အောင်
တာကိစားရောက်တယ်
นี่หน้าตาน่ากินมากเลยนะคะ
หอมไม่ไม่กล้ากินปลาดิบ
อืม ไม่กล้ากินปลาดิบเหรอ
กินปลาดิบ
สั่งมาสี่เมนูนะคะ อันนี้จะเป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ มีกุ้งแล้วก็มีชีส มีผักชี
Maybe he coming.
แล้วก็จะมีหอมแรง
Maybe he coming.
ลองชิมดูนะคะนี่ อือหือ แต่มันนี่เหมือนเหมือนเขาอันเนี้ยเนาะ เหมือนเหมือนเรายำเมาอ่ะ มีมีหอมแรง
အဲ့ဒီ အကုနာပဆိုလဲစလိုက်လို့ဆင်မယော
นะคะยำ
อ่ะ
อ๋อ อือหือ กุ้งนี้ก็จะ
ขนาดตรงไหนอะน้าเหรอ
ไม่สุกไม่ดิบนะคะ
အေးတော့နိုင်ဆို
นิ่มๆนะคะ
လေးနိုင်ခွဲပြန်စ
<laughs> มาอีกเมนูเมนูหนึ่งนะคะ เอ่อ จะชื่อบอกว่า Credible นะคะ ข้างในก็จะมีข้าว แล้วก็จะมีครีม แล้วก็จะมีกุ้งนะคะ ข้างนอกก็จะเอา เอา
ปู
ฮะปูอัด ใช่ไหม ปูอัด
เขารู้อยู่
เบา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 ถึก <laughs> พี่เขาใจดีมากเลยนะคะ เอามาเสิร์ฟเยอะมากเลยนะคะ นานๆมากิน ครั้งหนึ่งเนาะใช่ไหม แฟนยังไม่เคยมาเลย เวลาหอมมาก็พามากินนะคะ น่ารักมาก <laughs> เอา กินให้หมด โอ้ไม่อ้วน นี่ก็จะเป็นอีกเมนูหนึ่งนะคะ ก็จะคือคิมจีนะคะ
โรมี คิมจินโรมี
คิมจีโนมิ อ๋อ ลองชิมดูก่อน อืม อร่อยมากค่ะ เขาจะใส่ เอ่อ เนื้อ เนื้อ เนื้อหมูเนาะนี่เนาะพี่เนาะ เนื้อหมูใช่ไหม เออ
ใช่
อืม สุดยอดค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ กินอิ่มแล้วนะคะ กินไม่หมด <laughs> สั่งมาเยอะมากค่ะ เอาจังได้อิ่มแล้วก็
อีกแล้ว
<laughs>
สั่งให้คนไม่เคยกิน สั่งเยอะเลย
นึกว่าหอมจะกินเยอะอะแต่ไม่กินเยอะนะคะ
แต่คู่สุดยอดอยู่
ဖြစ်စရလားဟင်းကျော်ယူသွားမလား
อยู่ไส้กง
ဟော
หลัดกันมากันมา
บอกเป็นหยัง
ใจว่า
อายเขาเป็นคนบ้านเฮา เฮาสิเว้าจั่งใดก็ได้
<laughs>
<laughs> กินเหมิดก็ห่อกลับบ้าน
ညကာရှိပြီဆိုတော့အိမ်ဝယ်ဝဲကြံတော့တာပေါ့
เอ เพ่ๆ
မင်းတို့ကကားဝယ်မယ်ဆိုရင်ကားအတင်းမဝယ်တော့နဲ့
นี่นะคะ มากินร้านนี้นะคะ ก็เป็นเพื่อนของเอ่อเชฟเขานะคะ ก็เจ้าของร้านก็ เอ่อ discount ให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ลดให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะใจดีมากเลยนะคะนี่
ခဏ စောင်းတော့
<laughs> ก็หมดไป สามสิบ สามสิบสี่จุดเจ็ดเก้า นะคะ เอาเช็คบิลค่ะ เช็คบิลค่ะ <laughs> สามสิบสี่จุดเจ็ดเก้า ค่ะ ตอนนี้ก็กินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ นานๆได้มากินทีเนาะ พี่เขาก็ใจดีมากเลยนะคะ บริการดีมากเลยนะคะ ก็ได้ลองชิม หลายหลายอย่างนะคะ สี่ สี่อย่าง สี่อย่าง ห้าอย่างนะคะ ก็ ก็อร่อยมากนะคะ มันจะมีเนื้อปลาแซลมอน แล้วก็จะมีกุ้ง แล้วก็ข้าวนะ Sushi เนาะ ใช่ไหม แมนบอ แมนยู
เป็นไง
สำหรับคลิปไปกินร้าน Sushi วันนี้นะคะ ก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมติดตามคลิปหน้านะคะ หอมคำ เชียงตุงค่ะ ขอบคุณค่ะ
นั่น